สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเก็บผักกาดชอม หรือว่าผักกาดกวางตุ้งนะคะ อันนี้ฝั่งนี้เก็บแล้วค่ะ เก็บผักกาดกวางตุ้ง เรากำลังเก็บค่ะ ต้องเก็บแต่เช้า ฝั่งนี้เก็บแล้วค่ะ อีกทางยังไม่ได้เก็บ อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้เก็บกำลังจะเก็บค่ะ ต้องมาถ่ายคลิปก่อนกำลังจะเก็บค่ะกำลังงาม แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยต้นถี่เท่าไหร่มันต้นห่างหน่อยหนึ่งต้นสีห่างๆ จะได้ต้นลำใหญ่ๆนี่ผักกาดชอมนะคะผักกาดชอม หรืออีกเรียกอย่างหนึ่งก็เขาบอกผักกาดกวางตุ้ง เป็นแบบดอกนี่ค่ะดอก เป็นดอกเป็นกำลังสวยค่ะ ดอกกำลังสวย เป็นดอกกำลังสวยเลยค่ะ ดอกกำลังดอก ดอกยังไม่เยอะค่ะเพิ่งจะเริ่มออกดอก จะเริ่มเก็บกำลังสวย เพิ่งจะเก็บได้สองรุ่น สวยๆค่ะกำลังสวยเลยค่ะ ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องดูค่ะ เห็นสวยก็อยากถ่ายให้ดู อยากถ่ายค่ะอยากถ่ายคนถ่ายก็อยากถ่าย เห็นสวยก็อยากถ่าย สวยๆนะคะสวยๆมาเด้อค่ะมาช่วยเก็บหรือว่ามาเก็บไปกินไปนึ่ง ไปแกงได้เบิดนะคะ มาเก็บเอาเด้อค่ะ มาเด้อมาเด้อมาช่วยกันเก็บ มาเก็บซอยกันซอยกัน นี่นะคะ ผักกาดจะผักกาดสวยๆฝั่งนู้นเก็บแล้วค่ะ อันนี้เก็บแล้วค่ะ อันนี้เก็บมากองไว้แล้ว พร้อมจะออกตลาดได้แล้วพัฒนาท่าพลแล้วค่ะ เก็บไปตลาดท่าพลค่ะไทยพัฒนาท่าพลอันนี้เก็บแล้วค่ะ เก็บกำลังสวยเลยค่ะนี่ดอกกำลังสวยๆสวยๆนะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป สวัสดีค่ะ